แล้วแกทำไงต่อ
กูลุกไปดูที่ชั้นหนังสือตรงนั้นมีหนังสือเก่ามากๆ เป็นปกหนังสีน้ำตาลซีดๆ แล้วจู่ๆหนังสือเล่มหนึ่งก็ร่วงลงมาตรงหน้ากู
ให้หยิบขึ้นมาดูด้วยหรอ
อืม มันเป็นสมุดบันทึกส่วนตัวปกมีชื่อ สุธาสินี เขียนด้วยลายมือ พอเปิดอ่านมันเป็นบันทึกของนักศึกษาปีสี่ คณะเรา เขียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
แล้วเขียนว่าไงบ้าง
เขาเขียนถึงการมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดทุกคืนที่โต๊ะตัวเดียวกับที่กูนั่งเลย แล้วบันทึกหน้าสุดท้าย เขียนว่าเธอได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อจากชั้นหนังสือ
หยุดเลยน้ำกูขนลุกแล้ว นี่มันเหมือนข่าวที่เคยมีนักศึกษาหายตัวไปในห้องสมุดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเลย
ใช่ แล้วแกรู้ไหมวันที่ในบันทึกหน้าสุดท้าย มันตรงกับวันที่เธอหายตัวไปพอดีเลย
น้ำแกปิดประตูห้องดีๆแล้วใช่ไหม
อืม แต่กูได้ยินเสียงแปลกๆมาจากระเบียง เดี๋ยวกูไปดูแป๊บหนึ่ง
อย่าอย่าไปเปิดประตูเด็ดขาด
แต่มีคนกำลังเคาะประตู เสียงผู้หญิง เหมือนกำลังร้องไห้
น้ำอย่านะ
กูเห็นเงาใต้ประตู มันเป็นเงาผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษา สุธาสินี เธอกำลังเรียกชื่อกู
น้ำตอบด่วน น้ำ